สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมษนะคะ กลับมาพบกันในช่องของพลอย ช่อง ploy19 tarot ค่ะ คลิปนี้เป็นความรักของคนที่กำลังมีปัญหามีประเด็นกันอยู่นะ ชาวราศีเมษ เป็นช่องของพลอยแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษาถึง 14 พฤษภา แต่ถ้าคุณสะดวกดูแบบตะวันตกลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ดูได้หมดเลยค่ะ เลือกที่ตรงกับคุณ เป็นแค่ดวงโดยรวมสลับกันได้ตลอดเวลา อย่าเอาไปตัดสินใดๆทั้งสิ้น อยากดูดวงส่วนตัวเป็นเรื่องราวของคุณ เป็นคำทำนายของคุณ เปิดไพ่ให้คุณโดยตรงนะคะ หรือว่าอยากเรียนอ่านไพ่แอดไลน์มาตรงนี้นะคะ หรือเข้าไปใต้คลิปนี้มีรายละเอียดให้ดูสามารถกดเพิ่มเพื่อนด้วยลิงก์ไลน์มาได้เลยนะคะ สอบถามเวลาจองเวลากันได้เลยค่ะ เปิดให้2ดวงค่ะ ดูดวงส่วนตัวเปิดให้2ดวง ดวงคุณและคู่ของคุณหรือคนที่คุณกำลังมีปัญหามีประเด็นอยู่นะคะ ในราคา 500 บาทค่ะ เวลาครึ่งชั่วโมงนะคะ แอดไลน์มาได้เลยค่ะ มาดูรูปแบบความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณกันเกิดอะไรขึ้นในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีเมษบ้าง ขอดูหน่อยค่ะ อย่าเอาไปตัดสินใดๆทั้งสิ้นนะคะ ดีรับไปไม่ดีปล่อยผ่านไปนะคะ อย่าไปซีเรียสเนาะ เพราะมันเป็นดวงโดยรวมค่ะ 2เหรียญค่ะ ความสัมพันธ์วนๆเวียนเวียนมามาหายหายไปไปกลับกลับกันอยู่ประคับประคองทุรักทุเลพอสมควรนะคะ มันไม่ได้ไปในรูปแบบที่ ทำให้รู้สึกว่ามันน่าจะไปต่อค่ะ ความสัมพันธ์นี้บางคนอาจเป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะมีการซ้อนของ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้ แล้วก็มีไพ่ของ The Hermit ด้วยชาวราศีกันมาเกี่ยวข้องครูบาอาจารย์ คนที่ทำงานชอบสั่งชอบสอนคนอื่นนะคะ หรือว่าคนที่มีโรคส่วนตัวนะ ชอบอยู่ความสงบนะคะ แล้วก็ไพ่ The Hermit นะ ยังเกี่ยวข้องกับคนที่ทำงานเกี่ยวกับ แพทย์แผนไทยอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ มาดูกันต่อนะคะ ไพ่บอกว่า Justice ชาวราศีตุลมาเกี่ยวข้องได้คนที่ทำงานด้านกฎหมายคดีความนะ ผู้รักษากฎต่างๆนะ แล้วก็ไพ่ The Hermit มันบ่งบอกถึงการประคับประคองที่ดูห่างกันนะคะ มีความห่างความเงียบใส่กัน แล้วก็มีคนพยายามจะเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเองนะ พยายามจะชัดเจน ขอความชัดเจนให้กับตัวเอง ขอความชัดเจนในความสัมพันธ์นี้ แต่ว่านะคะอีกคนหนึ่งเป็น The Fool The Fool คืออิสระอาจอายุที่แตกต่างกันได้นะคะ มีความแบบเป็นเด็กก็ได้ หรือนิสัยใจคอก็ยังเป็นเด็กอยู่ ยังชอบอิสระให้กับตัวเอง ยังเที่ยว ยังติดเพื่อน ยังชอบสังสรรค์อยู่เลยนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าคนนึงดูเป็นผู้ใหญ่ละ อยากพัฒนาความสัมพันธ์ อีกคนนึงดูแบบ ยังหลั่นล้าสนุกสนานอยู่เลย มันกลายเป็นว่าทำให้คุณกลับมาอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง เราก็ประเมินสถานการณ์อยู่เงียบๆนะคะ อยู่เงียบๆ เพราะว่าความสัมพันธ์มันเหมือนกับว่าพูดกันแล้วคุยกันแล้วตกลงกันแล้วหรือเคลียร์กันหลายๆรอบแล้ว มันก็กลับไปจุดเดิม มันก็กลับไปมีปัญหาแบบเดิมนะคะ3เหรียญนะ บางคู่บางคนอาจมีครอบครัวอยู่แล้ว เราก็ติดคำสัญญานะคะ ติดข้อผูกมัด ทะเบียนสมรสอะไรก็ช่างนะ ที่มันทำให้พวกคุณขยับความสัมพันธ์ไม่ได้ หรือบางคู่บางคนอยากจะหลุดจากความสัมพันธ์นี้ก็ยังติดกับ เรื่องของกฎหมาย เรื่องของเอกสารอะไรที่มันเป็นเรื่องของความชัดเจนอยู่ในตอนนี้ด้วยนะคะขอไพ่เพิ่มอีกค่ะ คุณเหนื่อยกับการขอโอกาสซ้ำๆ คุณเหนื่อยกับการให้โอกาสบ่อยๆ แล้วไม่มีการปรับปรุงตัวค่ะ10เหรียญนะ คุณบางคนนะ อย่าบอกว่ามีครอบครัวอยู่แล้วด้วยนะคะ หรือว่าพวกคุณก็ยัง อยากจะหลุดอะ แต่มันก็เกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องธุรกิจ เรื่องผลประโยชน์อะไรต่างๆอยู่นะคะ มันก็เลยทำให้ยังหลุดออกจากกันไม่ได้ ยังต้องไปต่อกับความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ หมุนหมุนเวียนเวียนนะคะ มามาหายหายกันอยู่อย่างนี้ ขอดูหน่อยค่ะ พลังงานของคุณนะคะ ชาวราศีเมษ5ใบ แล้วก็คู่กรณีของคุณ5ใบค่ะ The Moon นะคะ ชาววันจันทร์ได้นะคะ พลังงานของ The Moon ความเครียดค่ะ The Lover ความสัมพันธ์ทางเลือกชาวราศีเมถุนมาเกี่ยวข้องได้นะคะ The Fool ค่ะ มาอีกแล้วนะ ตอนนี้ฝังอยู่ใต้จิตสำนึกคุณเลยนะ The Fool คนที่ค่อนข้างรักอิสระ คนที่ค่อนข้างทุกข์ แล้วก็ คุณค่อนข้างคิดถึงเขา เขาไม่ทุกข์แต่เราอะทุกข์นะคะ คนที่ค่อนข้างแบบอิสระอา Justice มาอีกแล้วค่ะ นะ คุณอดีตของคุณเป็น Justice ก็คือการเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเองนะ มาถึงปัจจุบัน <laughs> The Hangman ค่ะ มาดูกันเขาบ้างค่ะ มาดูพลังงานของเขาบ้างนะ10ดาบ อ้าว เขาก็มีปัญหาของเขาเหมือนกันนะ อารมณ์แบบไม่พูดกัน แล้วก็รู้สึกต่างคนต่างเงียบ ต่างคนต่างนอยหรือเปล่าเนี่ย ไพ่ของเขาก็เป็น ควีนถือดาบธาตุลมมิถุนตุลกุมมาเกี่ยวข้องได้ 7เหรียญค่ะนะคะ 7เหรียญของคุณเป็นไพ่ Major มาแบบ โอ้ เพิ่งมองนะ ไพ่ Major 5ใบเลยค่ะ พลังงานของคุณคือแบบเด่นมากๆนะ เด่นในเรื่อง เด่นทุกอารมณ์ เด่นทุกใบนะ เดี๋ยวเรามาแปลกันเนาะ ทีนี้ไพ่ของเขาค่ะ คิงถือไม้ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ 8ดาบค่ะ โอ้โห พวกคุณ toxic มากๆ บางความรู้สึกพลอยมองว่าพวกคุณรักกันนะ แต่ปัญหาของความไม่เข้าใจ ปัญหาของเวลา ปัญหาของความสัมพันธ์ที่มันอาจจะมี มือที่3ด้วยแต่พวกคุณก็ยังรู้สึกดีต่อกันนะคะแต่มันไม่ได้อาจจะไม่ได้มากเท่าเมื่อก่อนหรืออะไรเงี้ยไพ่บอกว่าคุณค่อนข้างเครียดนะความสัมพันธ์ที่ The Moon มันเป็นความกลางคืนเนาะมันไม่ชัดเจน The Moon คือการหลอกการปิดบังซ่อนเร้นความเครียดต่างๆให้ระวังเรื่องของโรคซึมเศร้ามาเกี่ยวข้องกับคุณได้เลยนะชาวราศีเมษเพราะคิดมากวิตกกังวลมากเชื่อหรือพูดหรือฟังคำพูดของคนอื่นมาการกระทำของคนอื่นมาแล้วทำให้คุณทุกข์คุณเครียดคุณปล่อยวางไม่ได้นะคะ ไพ่บอกว่าเรื่องบางเรื่องมันอาจไม่ได้เกิดขึ้นบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะคิดไปเองก่อนหน้าแล้วก็เก็บมาเครียดนะเพราะว่าจริงๆความรู้สึกวันนี้ของคุณคุณรู้สึกว่ามันมีทางเลือกเข้ามาไม่ว่าจะทางเลือกทางคุณหรือทางเลือกของเขาแต่มันก็ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณคุณรู้สึกได้ว่ามันไม่ชัดเจนมันไม่เป็นไปในรูปแบบที่คุณปรารถนาคุณต้องการความชัดเจนไพ่ Justice บอกว่าคุณต้องการเรียกร้องความยุติธรรมคุณต้องการเรียกร้องสิทธิ์ในความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างจะชัดเจนแต่เขาที่คุณรู้สึกจิตใต้สำนึกคุณเห็นเขารู้สึกถึงเขาว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างอิสระยังไม่จริงจังกับความสัมพันธ์นี้เลยมันทำให้คุณรู้สึกว่านี่แหละคือความเครียดของคุณไม่ว่าคุณจะปรับหรือแก้กันเท่าไหร่เขาก็เป็นเหมือนเดิมแล้ววันนี้มันกลายเป็นว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นทางเลือกที่ คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาจะไม่เลือกเราหรือเปล่าหรือเขาจะไม่ชัดเจนกับเราหรือเปล่าทั้งที่ไพ่ The Hangman มันเกิดขึ้นนะคะมันเหมือน The Hangman เกิดขึ้นมันแปลว่าคนที่รู้สถานการณ์ทุกอย่างไม่ต้องบอกเลยว่าไม่ต้องมาดูดวงก็ได้บางทีคุณรู้อยู่แล้วว่าสถานการณ์ของความสัมพันธ์ของคุณนานวันเข้ามันจะเป็นยังไงนะคะหรือเจออะไรอยู่นะแต่มันมีพันธะของพวกคุณบางอย่างบางคนมีลูกร่วมกัน บางคนธุรกิจบางคนพึ่งพาด้วยการ support กันอยู่นะคะแล้วก็ความรู้สึกว่าตัดไม่ได้ด้วยนะคะความรักที่มีให้เขาด้วยนะคุณรู้ปัญหาทุกอย่างแหละนะคะบอกได้เลยว่าไพ่กรรมนะจริงๆว่าไพ่ The Moon กับไพ่ The Hangman คือไพ่ของโชคชะตาไพ่ของกรรมค่ะตามหลอกหลอนกันนะคะฉะนั้นถ้าถามว่าเป็นคู่แบบไหนนะคู่กรรมแน่นอนนะฉะนั้นไพ่บอกว่า คุณก็รู้ปัญหาทุกอย่างเลยไพ่มันเด่นทุกอย่างนะเพราะมันเป็นไพ่ Major เนาะรู้ทุกอย่างแต่แก้ไม่ได้นะพยายามจะทำนิ่งพยายามจะทำเฉยอะจะทำให้ทุกอย่างมันค่อยๆผ่านไปแต่ว่าใครที่คือคนเครียดนะยิ่งนิ่งเท่าไหร่คนเครียดก็คือคุณคนเครียดที่ก้าวออกจากจุดนี้ไม่ได้ก็คือคุณเนี่ยมองเขาแล้วแบบอารมณ์เขามองคุณแบบไหนหน้าอารมณ์ประมาณอย่างเงี้ยคือวัดใจอะนิ่งแบบวัดใจนะคะทีนี้มาดูกันนะคะเขาบ้างค่ะวันนี้เขาก็เป็นไพ่10ดาบเขาก็ไม่ได้มีความสุขนะไม่รู้ว่าเขาเกิดปัญหาอะไรขึ้นแต่รู้ว่าเขาก็ไม่ ได้มีความสุขสักเท่าไหร่นะคะกับการที่เป็นความสัมพันธ์ที่ มองว่า มันเหมือนเริ่มต้นใหม่ตลอดอะมันเหมือนเริ่มต้นใหม่กันตลอดคุณอาจจะเป็นคนที่พอเบื่อคุณก็รู้สึกนิ่งพอเหนื่อยคุณก็รู้สึกไม่อยากวิ่งตามคุณก็นิ่งไปเขาเองก็มีปัญหาหรือเขาเองก็เปลี่ยนสถานะของนิสัยใจคอหรือเปลี่ยนอะไรของเขาไม่ได้มาก ไพ่บอกว่าคนคนนี้ค่อนข้างเอาตัวเองเป็นหลักเหมือนกันนะที่เป็นควีนถือดาบเนี่ยเหมือนคนที่บางทีก็เจออะไรมาเยอะหรือพวกคุณมีปัญหากันบ่อยเขาก็เลือกที่จะนิ่งเป็นเขาก็เลือกที่จะเฉยเป็นแต่พอเฉยอะความเย็นชาหรือการกระทำของเขาที่มันเฉยอะมันก็ส่งผลไปที่คุณนะเพราะว่าคุณก็แบบ คุณก็จะนิ่งได้เหมือนกันนะฉะนั้นการความสัมพันธ์เหมือนคนที่มีอีโก้ทั้งคู่แล้วก็ต่างคนต่างแบบ ไม่ง้อพ่อของคุณเป็นไพ่เมเจอร์ทั้งหมดเลยคุณอาจจะเคยวิ่งตามเขาแต่วันนี้คุณแบบหยุดละนะคะเมื่อก่อนอาจจะแบบไม่ได้วิ่งด้วยนะขับรถตามเลยอะไรเงี้ยเร็วรู้อะไรเงี้ยต้องรู้ทุกอย่างที่เกี่ยวกับเขาวันนี้คุณเลิกที่จะไม่เดินด้วยนะอาจจะหยุดแล้วก็คอยมองนะคะฉะนั้นไพ่บอกว่าเขาเองเขาก็แบบรู้สึกว่าตอนนี้เขาก็มีปัญหาแล้วเขาก็ค่อนข้างเหนื่อยแล้วไม่อยากทำอะไรที่มันทำให้กระทบกันอีกนะทีนี้ไพ่บอกว่าจิตใต้สำนึกบางทีเขาอาจจะพูดอะไรกับคุณมาแล้วหรือเคยสัญญาอะไรไปหรือเคยพูดอะไรไว้มากมายวันนี้เขาเลือกที่จะนิ่งนะแล้วก็รอดูเวลาหรือปล่อยให้เวลามันเดินไปอะค่ะคนคนนี้ทำอะไรก็ทำเพราะผลประโยชน์ด้วยนะเพราะผลประโยชน์หรือสิ่งที่ถ้าทำแล้วมันต้องเป็นผลดีนะให้กับตัวเขาไพ่บอกว่าอดีตที่ผ่านมาของเขาไปเร็วหรือเปล่านะคะพูดเร็วไหมบางคนก็บอกว่าพลอยค่อนข้างพูดเร็วนะเดี๋ยวลดวอลลุ่มลงหน่อยนะลด speed ลงหน่อยนะ ไพ่บอกว่า อดีตของเขา จริงๆอดีตอ่ะเขาเป็นคนที่แบบเย่อหยิ่งนะเป็นคนที่อาจจะมีหน้าที่การงานที่ดีเป็นคนที่แบบรักตัวเองให้คุณค่ากับตัวเองเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยอ่อนให้ใครแต่วันนี้เขาเหมือนเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่ค่อยโอเคกับสถานการณ์ที่เขาเป็นนะเพราะว่ามันเหมือนมะเร็งอ่ะมันเรื้อรังอ่ะความสัมพันธ์คุณกับเขาอ่ะมันหาจุดลงตัวไม่ได้ คุณบางครั้งคุณยังรู้สึกว่าเขารักคุณนะแต่บางครั้งคุณก็รู้สึกว่า รักแบบนี้หรอรักแบบนี้รักได้ด้วยหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวเขาเองคุณเป็นแฮงแมนนะคุณจะติดเยอะกว่าเขาแต่เขาก็เป็นแปดดาบเหมือนกันเขารู้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างคุณวันนี้คุณใจแข็งวันนี้คุณนิ่งได้เพราะเขาเป็นคนทำค่ะแปดดาบแล้ว ก็แก้ไม่ได้ด้วยเพราะเป็นคนที่มีอีโก้นะคะอาจจะแบบดูคุณเฉยชาขึ้นคุณไม่วิ่งตามเขามากขึ้นคุณอะไรคุณไม่ได้ไม่เครียดนะคุณเครียดกว่าเขาอีกแต่คุณเลือกที่จะแบบ ปล่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะปล่อยเพราะรู้ว่าสุดท้ายมันก็ตัดกันไม่ได้แต่คุณก็จะไม่อยากง้อไม่อยากวิ่งตามแหละตอนนี้เขาเริ่มมองคุณว่าคุณเปลี่ยนไปสิ่งที่เขาทำเขารู้นะว่า มันเกิดจากเขานั่นแหละนะคะขอดูพลังงานของคุณหน่อยค่ะเพิ่มหน่อยว่าคุณคิดยังไงกับความสัมพันธ์ที่มีเกี่ยวข้องกับเขาหรือคิดยังไงกับตัวเขาคะคิงถือดาบ เขาน่าร้ายนะ <laughs> ร้ายนะใช้คำว่าร้ายได้เลยคุณรู้สึกว่าเขาแบบเย็นชาร้ายแบบเย็นชานะ เป็น ทหารตำรวจได้นะคะเป็นคนที่แบบ เฉยอะถือว่าตัวเองแน่ถือว่าอีโก้เขาแบบ มองในระดับหนึ่งเป็นคนที่แบบเย็นชาสุดๆเลยนะแล้วก็ ทำอะไรให้คุณดูขาดหายไปเยอะคุณมองเขาด้วยรู้สึกว่า เขาไม่ใช่คนเดิมเนี่ยเขาไม่ใช่คนเดิมเขาค่อนข้างเปลี่ยนไปเยอะมีอีโก้ขึ้นเยอะมีแล้วก็วางตัวเหมือนคนโสดคนอิสระเหมือนเจ้าชู้ไปด้วยเลยนะเหมือนคุณไม่ไว้ใจในความสัมพันธ์นี้อีกแล้วเขาแบบทำให้คุณไม่รู้สึกว่ามันมีความอบอุ่นหรือความจริงใจที่มันอยู่ตรงนี้นะคะมันไม่มีความจริงใจหรือการให้ความสำคัญกันอยู่ตรงนี้เลยเดวิลแต่คุณก็ตัดเขาไม่ขาดนะชาวราศีมังกรจริงๆพลอยบอกเลยความสัมพันธ์นี้กรรม ดูนะ10ดาบ The Moon Hangman 8ดาบมี Devil มาอีกเนาะมี King ดาบ Queen ดาบคุณมาเจอกันด้วย อาจตอนแรกอาจจะ มาเจอกันด้วยบุญ นานเข้าไปเริ่มใช้กรรมต่อกันนะนะมันต้องเจอกันด้วยเรื่องของอะไรสักอย่างแต่ Devil ชาวราศีมังกรมาเกี่ยวข้องคนที่ชอบในเรื่องกิเลสต่างๆนะอาจจะเป็นคนที่ทำงานด้านกลางคืนร้านเหล้าอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะหรือว่าผับบาร์นะคะแล้วก็ ความสัมพันธ์ที่ มันไม่ชัดเจนมันอาจจะแบบ รุ่มหลงหรือว่าเบื่อหน่ายก็ตัดกันไม่ขาดอะไรอย่างเงี้ย หลงก็ไม่ได้แบบทำให้ดีนะมันก็จะรุ่มรุ่มดอนดอนนะถ้าตัดก็ตัดไม่ขาดและบางคนนะเพราะความสัมพันธ์ของพวกคุณน่าจะไม่ใช่คนสองคนแหละนะวันนี้อาจจะมีการแทรกมาของใครบางคนนะหรือว่าความสัมพันธ์ที่มันแบบไม่ชัดเจนเลยนะคะ คุณก็ตัดเขาไม่ขาดอะ Devil อะทั้งที่เห็นว่าพฤติกรรมเขาการกระทำเขาไม่ได้แคร์ไม่ได้อะไรไม่ว่าเราจะทำยังไงเขาก็เหมือนดูเฉยไม่ได้ใส่ใจสักเท่าไหร่นะคะทีนี้มาดูเขาค่ะความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณค่ะ นึกถึงหน้าเขานะคะชาวราศีเมษคนคนนั้นที่คุณ กำลังแบบ toxic กับเขาเลยเนี่ยคนคนนี้นะคะเขารู้สึกนึกคิดยังไงกับคุณคุณนะคะมีความหมายอะไรในความรู้สึกเขานะคะขอดูหน่อยค่ะเขาเป็นยังไงในความรู้สึกที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณคุณใจร้อนนะคะคุณใจร้อนเข้าใกล้กันก็ร้อนทะเลาะกันนะ บางครั้งคุณก็เหมือนไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาพูดความสัมพันธ์แล้วก็ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันแค่แบบประคับประคองไปถ้ามองจากความสัมพันธ์นี้ประคับประคองในรูปแบบอาจจะเป็นมากกว่า2คนก็ได้แล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะบอกว่ามันแบกกันมานานเขาเองก็เหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้พอสมควรเหมือนกันแต่ก็ปล่อยวางไม่ได้แต่ก็รู้สึกว่าตัดออกไปไม่ได้ก็ยังคงต้องเกี่ยวข้องกันบางคนเกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องงานจะตัดกันก็ยังต้องติดต่อกันด้วยเรื่องงานเรื่องธุรกิจอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ มาดูกันนะคะถ้าเขาพูดกับคุณหนึ่งประโยคนะคะจากความรู้สึกของเขาที่เขากำลังเจออยู่อยากพูดอะไรกับคุณนะคะนึกถึงหน้าเขานะชาวราศีเมษนะคะถ้าคุณ รู้สึกยังไงเขารู้สึกยังไงกับคุณอยู่ตอนนี้ค่ะ เขารู้สึกนึกคิดยังไงกับคุณอยู่คะในตอนนี้นะ อัศวินถือถ้วย แล้วก็เอาหน้าถึงเขาจะอิสระนะเขาจะให้ความอิสระกับตัวเองแต่ว่าคุณก็ยังเป็นคนที่เขา เรียกว่าอะไรให้ความรู้สึกได้ยังอยากกลับมาหาอยู่ยังอยากวนเวียนนะหกถ้วยอะนะถึงแม้ความสัมพันธ์มันจะแบบไปไปกลับกลับกันอยู่แต่ก็ไม่ได้อยากให้คุณหายไปไหนนะนะคะแต่ขอพื้นที่ส่วนตัวหน่อยขอเว้นระยะหน่อยบางคู่บางคนขอแบบ ห่างกันหน่อยสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะห่างกันหน่อยมันเหมือนเบื้องหลังของความสัมพันธ์นี้บางคู่บางคนเขาอาจจะมีผู้คุณอาจจะทะเลาะกันด้วยเรื่องคนเก่าของใครคนใดคนหนึ่งด้วยนะคะฉะนั้นเขาบอกว่าจริงๆอ่ะเขาก็ยังแบบ ความสัมพันธ์มันยังอยากให้ดำเนินไปต่อแต่ว่าไม่อยากให้สนใจกับเรื่องที่มันผ่านมาหรือเรื่องเก่าๆก็ได้นะคะฉะนั้นไพ่บอกว่า ขอมีอิสระในตัวเองนิดนึงที่มีอยู่มันยังไม่เยอะพอนะตอนนี้เขาก็แบบอยากขอพื้นที่ของตัวเองกลับมาบ้างอะไรเงี้ยค่ะไม่อยากทะเลาะกับคุณน่ะไม่อยากทะเลาะนะคะ อ่ะมาดูกันหน่อยค่ะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ยประจำวันที่16 ถึง 30 มีนาคม 2566 นี้เป็นยังไงบ้างพลอยพูดผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะพลอยไม่ได้ตัดต่อคลิปค่ะนะคะก็ ทำคลิปเสร็จก็โหลดลง YouTube เลยนะไม่ได้ตัดต่อใดๆทั้งสิ้นอาจจะมีพูดผิดพูดเร็วอะไรไปบ้างก็นะฟังฟังกันไปนะ <laughs> ฟังฟังกันไป อ่ะมาดูกันค่ะฝากเป็นกำลังใจกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะใครเข้ามาใหม่เนาะ มัน การกดไลค์กด Subscribe หรืออะไรเงี้ยมันก็เป็นผลรายได้ของแม่หมอด้วยนะจะได้แบบ มีกำลังใจนะมาทำคลิปนะคะแล้วก็โฆษณานะคะโฆษณานั่นแหละเป็นรายได้ของแม่หมอนะอันนี้พูดจากใจจริงเลยนะอ่ะมาดูกันค่ะมาดูกันนะว่ารูปแบบ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์จะเป็นยังไงกันบ้าง 8เหรียญค่ะ คุณยังคงดำเนินชีวิตของคุณในรูปแบบที่วันเนี้ยคุณทำอะไรอยู่ คุณจะดำเนินแบบนั้นต่อไปนะ ระหว่างพวกคุณมันมีความเย็นชาต่อกันห่างหายต่อไปเขาเหมือนทำอะไรลดลงทุกวันนะคะ คุณก็พอเขาลดลงทุกวัน คุณก็เข้มแข็งขึ้นทุกวันในเดือนนี้นะ มันจะมีการที่เขาเหมือนอยากจะเคลียร์พลังงานเริ่มต้นใหม่ อยากจะมาเคลียร์อะไรกับคุณหรือเปล่านะ ทั้งเพราะรู้ว่าคุณรู้สึกว่า คุณนิ่งมากขึ้นนะรู้สึกนิ่งมากขึ้น The Chariot เกี่ยวข้องกับชาวราศีกรกฎได้นะคะไพ่ The World The Chariot นะสองใบนี้เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติได้นะคะไพ่ของนักเดินทางค่ะไม่ใช่นักเดินทางเป็นนักเดินทางก็ได้นะ เป็นเหมือนคนที่ทำงานเกี่ยวกับเดินทางอะค่ะ แอร์โฮสเตสอะไรเงี้ย นักบินหรือว่าคนขับรถนะหรือว่าเซลล์ที่ไปจังหวัดนู้นไปจังหวัดนี้ไปที่นั่นที่นี่ใช้รถบ่อยๆแล้วกันนะฮะใช้การเดินทางบ่อยๆ The Fool มาอีกแล้วค่ะเนี่ย The Fool มาอีกแล้วคนนี้ไม่ห่างกับ The Fool เลยนะมาตลอดเลยนะฮะ9ถ้วยโอ้โหเคลียร์แบบไหนเนี่ยนะฮะการเคลียร์พลังแบบไหนเนี่ยคุณค่อนข้างหวังว่ามันจะดีขึ้นนะการเคลียร์ของเขาอะคุณค่อนข้างจะหวังจะดีขึ้นแต่บอกเลยเป็นยังไงยังคงเป็นอย่างนั้นเหมือนจะมาพูดอะไรลมๆแรงๆให้เรา ฝันไปอะค่ะเหมือนมาขอโอกาสหรือมาเคลียร์นะมาเคลียร์จนคุณรู้สึกว่า เคลียร์ได้ก็เป็นแบบเดิมนะคะโดย Chariot คุณมองแผนหรือมองการกระทำของเขาออกค่อนข้างคาดหวังอย่างที่พลอยบอกมีชาวราศีกันหรือคนที่เกิดวันพุธได้นะคะมาเกี่ยวข้อง เขายังให้อิสระกับตัวเองนะคะเขาก็พยายามจะพูดหรือจัดการกับความสัมพันธ์ของคุณแต่คุณรู้อะนะคะคุณรู้ว่าเขาจะมาไม้ไหนคุณรู้ว่าเขาจะเป็นแบบเดิมนะคะแต่มันก็มีโอกาสได้พูดได้เคลียร์กันนะแต่ว่า พลอยบอกเลย เคลียร์ได้ก็วนลูปค่ะนะคะวนลูปรูปแบบเดิมๆค่ะนะคะเหมือนเขาจะแบบพยายามจะบอกอะไรคุณว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้นหรืออะไรก็ช่างหรือว่าจะมีคำที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ The World ขอเพิ่ม The World แล้วกันนะ เหมือนจะบอกว่ายังรู้สึกดีนะคิงถ้วยนะเหมือนจะรู้สึกดีหรือจะยังทำอะไรให้คุณได้อะไรแต่ว่าเอาจริงๆนะคุณมองเห็นทะลุปุโป่งอะมาแบบเดิมๆอะค่ะในเดือนนี้นะมาแบบเดิมๆอาจจะถ้าไม่ได้คุยกันเขาก็จะติดต่อมาอะไรอย่างเงี้ยติดต่อมาพูดเหมือนจะแบบมาปรับ ความรู้สึกใส่กันแต่ว่าเอาจริงๆอะ น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งโหลงเหลงอะไรเงี้ยค่ะไม่ได้เห็นว่ามันจะมีความคืบหน้าไปไหนนะ อ่ะนะคะ ขอดูหน่อยค่ะ ขอดูใบสรุปนะไพ่สรุปไพ่แนะนำให้กับคุณค่ะชาวราศีเมษ9เหรียญค่ะ3ไม้ค่ะโอ้โหไพ่ของการขาดหมดเลยนะบอกว่าคุณ มีก็เหมือนไม่มีอ่ะความรักของคุณน่ะปล่อยให้คุณอยู่เดียวดายความสัมพันธ์ที่มันเคยคาดหวังถึงเป็นครอบครัวแบบไพ่4ไม้อ่ะ4ไม้ลดเหลือ3ไม้นะคะ3ไม้ตอนนี้9เหรียญก็ไม่เต็ม10 3ก็ไม่เต็ม4นะคะมันแปลว่าคุณรู้สึกได้ว่ามันขาดนะมันขาดไม่ว่าจะยังไงเขาก็เติมเต็มคุณไม่ได้ละคนคนนี้นะคะ อยู่กับการรอนะคะมีก็เหมือนไม่มีมีความเหงานะจริงๆคุณดูแลตัวเองได้นะไพ่บอกว่า ต่อให้คุณพยายามแค่ไหนสักวันหนึ่งคุณก็จะรู้ว่าความสัมพันธ์นี้สุดท้ายมันก็ไม่ให้ความชัดเจนกับคุณได้สักทีมีการซ้อนอยู่เสมอสุดท้ายนะไพ่บอกว่า8ถ้วยมันเป็นคนที่มันเหมือนเป็นภาวะของการที่ต้องถอยออกมาตั้งหลักนะแล้วก็เรื่องเก่าๆสิ่งต่างๆก็จะทำให้คุณได้คิดเองว่าจริงๆคุณควรอยู่คนเดียวหรือว่าคุณควรมีเขาดีนะเพราะว่ามันจะเห็นจากจุดที่คุณยืนตรงนี้แล้วมองย้อนกลับไปนะคะมองย้อนกลับไปวันนี้คุณยืนอยู่จุดนี้คุณมองย้อนกลับไปแล้ววันข้างหน้าคุณก็จะเห็นอีกว่า ข้างหน้ากับข้างหลังมันไม่ได้ต่างกันฉะนั้น9เหรียญนะคะมีก็เหมือนไม่มีนะ ความรักที่มันเป็นแบบนี้มีก็เหมือนไม่มีพักดีไหมอะไรเงี้ยวันหนึ่งคุณจะได้เห็นนะคะ บางคอมเมนต์นะมาคอมเมนต์บอกว่าแล้วจะให้ทำยังไงจะให้ตัดหรือว่าจะให้เดินต่อพลอยไม่สามารถไปบอกให้ใครดีกันหรือเลิกกันได้นะคุณต้องดูเหตุและผลของความสัมพันธ์ของพวกคุณว่า เขาควรมีเราไหมเราควรมีเขาไหมเขาทำอะไรให้เราเราทำอะไรให้เขาเนี่ยมัน balance กันหรือเปล่านะฉะนั้นคุณต้องเป็นคนตัดสินใจเองแล้วพลอยก็ดูดวงแค่เป็นดวงโดยรวมนะคะถึงมาดูดวงส่วนตัวนะคะจะไม่บอกให้ใครต้องเลิกต้องตัดสินนะฉะนั้น อยู่ในพื้นฐานของการอ่านไพ่แล้วกันเนาะไม่อยากแนะนำไปแบบนั้นนะคะอ่ะมาดูกันค่ะใบที่11ค่ะมังกรอยู่บนฟ้ายิ่งสูงยิ่งหนาว ยิ่งอยู่กันไปยิ่งนานเข้าเนาะมันก็เหมือนกับว่าตัดกันยากมีพันธะผูกพันกันมากคนยิ่งรู้มากเท่าไหร่หรือความสัมพันธ์ที่มันทุรักทุเลมาด้วยกันมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งตัดกันยากฉะนั้น ตัวคุณเท่านั้นค่ะที่รู้นะคะตัวคุณเท่านั้นที่เห็นว่าอะไรคืออะไรแค่ไม่หลอกตัวเองแค่ไม่คาดหวังไปมากเท่ามากมายคุณก็ จะหยุดความรู้สึกของคุณได้ หยุดมองอะค่ะหยุดมองว่าอ๋อจริงๆแล้วมันคือแบบนี้นะอะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่เรา คิดหรือ จินตนาการเท่าไหร่เนาะฉะนั้นก็ ดูเอาแล้วกันเนาะชาวราศีเมษขอบคุณสำหรับการติดตามพบกันใหม่คลิปหน้านะคะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ตรงนี้หรือเข้าไปใต้คลิปกดลิงก์เพิ่มเพื่อนมาได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ